หลวงปู่พระมหาศิลาบอก หกอย่างนี้ยิ่งทำยิ่งได้ แก้ดวงตกและชีวิตติดขัด จะมีเทวดารักษาอำนวยอวยพรให้ท่าน สวัสดีครับคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ใครที่ดวงกำลังตกทำอะไรก็ติดขัด ไม่รู้โชคลาภที่เคยมีหายไปไหนหมด เหมือนมีอะไรมาขัดขวางตลอด เรื่องนี้หลวงปู่พระมหาศิลาเคยบอก เกี่ยวกับวิธีแก้ดวงโชคลาภชีวิตติดขัด รับรองว่าหลายๆอย่างในชีวิตจะดีขึ้นไม่มากก็น้อย อย่างทันตาเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น เกิดมาจากกรรม มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ซึ่งจะนำมาหักลบกลบหนี้กันไม่ได้ กรรมดีส่วนกรรมดี กรรมชั่วส่วนกรรมชั่ว แต่ถ้าเราทำความดีบ่อยๆ ผลจากกรรมดีก็จะหนุนนำจากร้ายกลายเป็นดี จากชีวิตที่ไม่ดี ก็จะค่อยๆกลับมาเจริญรุ่งเรืองได้ เปรียบเหมือนกับน้ำผสมน้ำเกลือ ความเค็มคือความชั่ว ส่วนน้ำคือความดี เมื่อเติมน้ำจะมีรสชาติเค็มจากเกลือ แต่ถ้าเราหมั่นเติมน้ำบ่อยๆ เกลืออาจไม่ได้หายไปไหน แต่สุดท้ายความเค็มของเกลือนั้นก็จะค่อยๆเจือจางไปด้วยน้ำเปล่าที่เปรียบได้กับการทำความดี หลวงปู่พระมหาศิลาท่านบอกว่า ถ้าอยากมีชีวิตที่ดี ให้รักษาสิริมงคลของตนเอาไว้ให้ดี เทวดาจะรักษาและคุ้มครองท่านผู้นั้น เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ซึ่งคำว่าสิรินั้น สามารถให้ความหมายสองประเภทคือ หนึ่ง สิริแปลว่ารวมกัน เช่น เรามักจะได้ยินคำว่า สิริรวมอายุได้เท่านี้เท่านั้น นั่นก็หมายความว่า รวมอายุทั้งหมดได้เท่านั้นเท่านี้ สอง สิริแปลว่า สี่มิ่งขวัญมงคล ความดีความงามในหนังสือ วิเคราะห์ ซึ่งเขียนโดยพระธรรมเกียรติวงศ์ ก็ได้ให้ความหมายว่า สิริคือสิ่งคุณงามความดี และสองสิ่งที่อาศัยอยู่ในบุคคล ผู้ทำความดีไว้ ถ้าจะอธิบายให้ชัดเจนตามความหมาย สิริก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือมีอยู่ในตัวบุคคลผู้นั้นทำความดี และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นหรือมีอยู่ในตัวผู้ใด ก็จะทำให้ผู้นั้นเกิดความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความดีงามต่างๆ ซึ่งอาจจะตรงหรือใกล้เคียงกับคำว่า โชคลาภวาสนา ตามหลักโหราศาสตร์ เชื่อว่าสิริมีอยู่ในตัวของคนทุกคน หากแต่ว่าใครจะรู้จะรักษาสิริให้อยู่กับตนเองได้ หรือทำลายสิริของตนเองเสีย หลักเกณฑ์หรือข้อปฏิบัติในการรักษาสิรินั้น ท่านได้แบ่งไว้ หก ประการ และกล่าวไว้อีกว่า หากผู้ใดปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ทั้งหกประการนี้ เทวดาฝ่ายดีก็จะเข้ามารักษาและอำนวยอวยพรให้ผู้นั้นมีความสุขความเจริญ บังเกิดโชคลาภอยู่เสมอ แต่หากผู้ใดรักษาไม่ได้ เทวดาที่เป็นกาลกินีก็จะเข้ามาอยู่ให้โทษ ให้อาภัพอับโชค เสื่อมถอยคุณงามความดี และการปฏิบัติทั้งหกประการมีดังนี้ ประการที่หนึ่ง ให้เว้นจากการมีเพศสัมพันธ์ในวันที่ตรงกับวันพระ และก่อนถึงวันพระหนึ่งวันได้แก่ เจ็ดค่ำ แปดค่ำ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม ในวันแรม สิบสามค่ำ เฉพาะในเดือนครี่ รวมถึงวันตรุษสงกรานต์ วันสุริยคราส วันเข้าพรรษา และวันเกิดของตน การที่ท่านห้ามมีเพศสัมพันธ์ในวันพระ ในวันเข้าพรรษานั้น เพราะว่าวันดังกล่าว เป็นวันที่พระพุทธเจ้ากำหนดให้มีการฟังธรรมที่เรียกว่า ธรรมสาวนะ เป็นวันที่เทวดาและมนุษย์ต้องขวนขวายทำความดี ชำระกิเลส ชาวพุทธส่วนใหญ่จะถือศีลแปด และสวดมนต์ภาวนา เพื่ออบรมตนให้ไกลจากกิเลส ยิ่งวันตรุษสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทย เป็นวันที่เหมาะสำหรับการทำบุญ ต้อนรับสิ่งดีๆ ดังนั้นจึงไม่สมควรเสพกาม วันสุริยคราส ถือเป็นวันอัปมงคล หากเสพกามในวันนี้ จะทำให้วิญญาณของภูตผีปีศาจ เปรต อสุรกาย มาจุติในท้องได้ ส่วนวันเกิดของตนนั้น เป็นเหมือนที่ต้องทำบุญตอบแทนพระคุณแม่ เพราะวันที่เราลืมตาดูโลกนั้น เป็นวันที่แม่ต้องเจ็บปวดทรมานที่สุด อย่างคำที่ว่าวันเกิดของลูกคล้ายวันตายของแม่ ดังนั้นเมื่อถึงวันเกิดของตนเมื่อใด ก็ควรจะไปกราบแม่ ทำให้ท่านมีความสุข เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณท่าน ประการที่สอง ชายหญิงที่นอนด้วยกัน ต้องให้ผู้หญิงนอนด้านซ้าย ผู้ชายนอนด้านขวา แล้วฝ่ายหญิงห้ามเดินข้ามฝ่ายชาย ถ้าปฏิบัติได้ดังนี้ เทวดาจะรักษา และอำนวยอวยพรให้ สิริข้อนี้เป็นปริศนาธรรม สอนการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันระหว่างชายหญิง ว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นสิริมงคล เคยมีความดีความงาม มีความสุข มีความอบอุ่น และเจริญรุ่งเรือง การนอนร่วมกันหมายถึงการตกลงปรงใจเป็นสามีภรรยากัน การให้รู้จักฐานะและหน้าที่ของแต่ละคน สามีนอนด้านขวา ก็หมายถึงผู้ได้รับภาระหนักทุกอย่าง ในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัว ส่วนผู้หญิงให้นอนด้านซ้าย นั่นหมายความว่าให้ช่วยประคับประคองสามี คอยช่วยเหลือเกื้อกูล ในยามที่สามีต้องรับภาระหนัก เหมือนการยกของ ถ้าใช้มือขวายกไม่ไหว ก็ย่อมใช้มือซ้ายเข้ามาช่วยกัน ที่ไม่ให้ฝ่ายหญิงเดินข้ามนั้น ก็หมายความว่าให้ภรรยามีความเคารพต่อสามี ในฐานะผู้ที่หาเลี้ยงครอบครัว ไม่ก้าวล้ำเส้น ถ้าคิดจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเอง บางคู่ ภรรยาคือมีทิฏฐิต่อความคิดว่าเก่งกว่า เหนือกว่า จึงดูถูกข่มเหง ดุด่าสามีสารพัด ทำให้ครอบครัวนั้นขาดความงดงาม ไม่เจริญ หาความสุขไม่มี ประการที่สาม เมื่อจะบริโภคอาหาร ให้ใบหน้าหันสู่ทางทิศบูรพา ถ้าทำได้ดังนี้ เทวดาจะรักใคร่ และให้ศีลให้พร ข้อนี้ก็เป็นปริศนาธรรมของคนโบราณที่วางไว้ ให้คิดคำว่าทิศบูรพานี้นะครับ นอกจากจะแปลว่าทิศตะวันออกแล้ว ยังแปลว่าทิศเบื้องหน้าด้วยครับ ซึ่งทิศเบื้องหน้านี้ท่านหมายถึงบิดามารดาของเรา คือเมื่อเราได้สิ่งเด็ดที่อร่อยๆมา ของดีๆมาให้ท่าน ให้นึกถึงบิดามารดาเป็นอันดับแรก ต้องให้บิดามารดาก่อน พ่อแม่เป็นพระราชหัตถ์ของลูก การจะให้ข้าวให้น้ำแก่พ่อแม่ จึงเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่ชีวิต เทวดาทั้งหลายตลอดถึงพระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญ ประการที่สี่ ชายหญิงที่อยู่ร่วมกัน ท่านห้ามไปใช้ผ้าขนหนูร่วมกัน และให้แยกว่าชุดไหนเป็นชุดสำหรับกลางคืน และชุดไหนเป็นชุดสำหรับใส่กลางวัน ถ้าใช้ผ้าขนหนูร่วมกัน หรือชุดกลางคืนมาแทรกกลางวัน เอาชุดกลางวันไปแทรกกลางคืน ดูไม่เหมาะ เทวดารังเกียจ และไม่อำนวยอวยพรครับ ชุดนอนไม่ควรนุ่งมาอวดในที่สาธารณะหรือตามห้างสรรพสินค้า สามีภรรยาที่อยู่ร่วมกัน ต้องรู้จักแยกแยะว่า สามีภรรยาที่อยู่ร่วมกัน ต้องรู้จักแยกแยะว่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องในครอบครัว เรื่องไหนที่ควรเปิดเผย เรื่องไหนที่ไม่ควรเปิดเผย โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ดีของคู่ครองที่นำมาเปิดเผยแล้วทำให้เขาเสียหายหรืออับอาย แต่ถ้าเป็นเรื่องดีเรื่องที่น่าภูมิใจก็นำมาเปิดเผยได้ถ้าทำได้ดังนี้สิริคือความสุขความร่มเย็นความเป็นมงคลก็จะเกิดขึ้นในครอบครัวอย่างแน่นอน ประการที่ห้าเวลาตื่นนอนก่อนออกจากบ้านก็ให้อาบน้ำล้างหน้าตกแต่งไปให้ดูสวยงามจึงจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเทวดาคุณจะตามรักษาและและอำนวยอวยพรให้โชคดีตลอดวัน คนโบราณเชื่อว่าราศีหรือสิ่งที่ทำให้เราเกิดความโชคดีนั้นอยู่ที่ใบหน้าดังนั้นท่านจึงให้ล้างหน้าทำความสะอาดและตกแต่งใบหน้าให้ดูดีเสมอก่อนจะออกจากบ้าน ความจริงแล้วในข้อนี้ท่านไม่ได้หมายถึงเฉพาะการแต่งหน้าแต่งตาให้ดูสวยดูดีเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการทำใบหน้าให้เบิกบานแจ่มใส มีรอยยิ้มไม่บูดบึ้ง และอารมณ์ดีอีกด้วย เพราะเพียงการแต่งหน้าให้สวยงาม แต่ใบหน้าบูดบึ้งคงจะไม่ใช่ราศีดูดีขึ้นสักเท่าไหร่ กลับกันถ้าใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ดีเบิกบาน ถึงไม่ได้แต่งหน้าทาปากก็ยังดูดีมีเสน่ห์เวลาเที่ยงให้เอาน้ำพรมที่หน้าอกตรงหัวใจทำอย่างนี้จะเกิดสิริมงคลแก่ตนเองเพราะคนโบราณเชื่อว่าเวลาเที่ยงราศีจะย้ายจากใบหน้ามาอยู่ที่อกหากนำน้ำมาพรมที่อกก็จะทำให้รู้สึกสดชื่นมีโชคลาภการงานเจริญความเป็นจริงแล้วเวลาเที่ยงเป็นเวลาที่อากาศร้อนจัดเหงื่อใครไหลย้อยเนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะ ท่านไม่เกิดอารมณ์เสียและหงุดหงิดได้ เอาน้ำลูบเพื่อดับความร้อนในร่างกายทำให้จิตใจเย็นลง และข้อสุดท้ายเวลาเย็นให้เอาน้ำล้างเท้าก่อนเข้านอนเพราะคนโบราณเชื่อว่าตอนเย็นราศีของคุณจะอยู่ที่หัวแม่เท้า และใจกลางเท้าถ้าได้ล้างเท้าก่อนเข้านอนก็จะทำให้นอนหลับฝันดีเทวดาจะคุ้มครอง อวยพรให้โชคดีให้ลาภและปกป้องอันตรายไม่ให้เกิดขึ้นอีกด้วย ความจริงในข้อนี้ท่านหมายถึง เมื่อถึงเวลาเข้านอนแล้ว ให้ปล่อยวางธุระทั้งหมดทั้งสิ้นให้เข้านอนพักผ่อนให้เต็มที่เก็บกำลังชาร์จแบตใหม่เตรียมพร้อมสู้งานในวันต่อไป และเมื่อท่านได้ทำอย่างนี้ก็จะทำให้ท่านมีกำลังต่อสู้กับงานต่อไปได้อีก การพักผ่อนให้เพียงพอมีความสำคัญพอๆกับการทำงานหาเงิน เพราะหากมีเงินมากๆแล้วจะมีประโยชน์อะไรถ้าต้องเอาเงินที่หามาได้ เป็นค่ารักษาตัวเอง ดังนั้นท่านจะให้ปล่อยวางธุระทั้งหมดเสีย และพักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่ เมื่อถึงเวลาพักผ่อน คุณผู้ฟังครับ ข้อปฏิบัติทั้งหกอย่างที่ได้กล่าวมานั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม ถ้าเราสามารถที่จะนำไปปฏิบัติ และรักษาให้ได้ทุกข้อ แล้วเชื่อว่าเทพพยดาอันเป็นสิริจะอวยพรให้แก่เรา เราจะเข้าอยู่รักษาตัวเราเสมอ เชื่อคำโบราณเอาไว้บ้าง ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร ของแบบนี้ใครปฏิบัติได้ ก็บังเกิดผลดีแก่ตัวเองทั้งสิ้นครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังในช่องคิดดี มีพลังบวก Channel หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลประทานพร ให้บุญกุศลที่ท่านได้ทำตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันบังเกิดผล ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ สาธุ สาธุ